ไปเลย ไปเลย ไป มันนี่ไปเลยลูก เก่ง เก่งไปเลย ไป ไปเลย ไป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  เร็ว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  ไล่มันไป เก่งมาก ฉลาดด้วย ไล่มันไปเลยลูก ไป ไปเลย ไป มันนี่ไปเลย เร็ว ไล่มัน จิ้วจิ้วจิ้ว ไป ไปเลย ตาย มันนี่เก่ง จัดการมันเลย เอ้า ยังใดน่ะหืม มันชอบขอนไม้นะ ไป โอ้ย ติดใจขอนไม้ มันหอมกะ โอ้ย แต่วันนี้มันหอมจังเลยว่ะ มันหอม ไก่ตามมาละ เจมาก่อน